เอาปรบมือเลยเร็วปรบ
เนี่ย
นี่
มือเลยเร็ว
เขาบอกว่ามันร้อนร้อนหนาดู
โอ้โห นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง
เอานิ้วหนึ่ง
โชว์ให้เด็กมันดู นิ้วหนึ่ง อะไรนะครับ
ตบมือหน่อยแม่
ท่านผู้ชมข้าง
นี่
สุดยอด
หลังบอกนิ้วเดียวไม่เห็นสองนิ้วได้เลยครับสองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้ว
โชว์ให้เด็กมันดู
สองนิ้วนะสองนิ้ว โอ้โห พี่พี่มองไม่ถนัด
อะไรนะครับมองไม่ถนัดห้านิ้วได้เลยครับ
เอาเลยนะ
ห้านิ้ว
เขายกมือมาเดี๋ยวให้รางวัลพี่ตังเห็นไหมเนี่ยพี่ตังนั่งอยู่บอกโชว์ไม่เห็นกล้องคนในกล้องจะดู
เออ
ใครนั่ง
คนพี่ตัง
พี่ตัง บอกว่าเขานั่งไกลแล้วเขาถ่ายทอดสดอยู่ด้วยไง
เรียกตังมานั่งหน้าเนี่ย
ฮะ
สองนิ้วก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ร้อนหรอก
อ่ะห้านิ้วโชว์ไปเลย
ห้านิ้วโชว์ไปเลยอันนี้มันอุปกรณ์การแสดง
เออ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
พี่ขวดพี่ขวดพี่ขวด
ฮะ
คนดูตรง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 ไฟ follow เขาเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเขาอยากให้ตรงหัวได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับ
โอ้ไม่ได้เลยเหี้ยผมหมดเลยนะเนี่ย คันนี้ก็ไม่ขึ้นใหญ่เลย